สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมบัววันวิสานะคะ วันนี้ออกดอกเยอะเลย กอนี้ทั้งหมด 5 ดอกนะคะ แล้วก็พิเศษ พิเศษสุดๆก็คือมีอยู่หนึ่งดอกที่เธอมีสองสีในดอกเดียวกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นกลีบสีเหลือง ปกติเขาจะเป็นดอกแบบนี้ค่ะ สีส้ม แต่มีลายเหลืองๆเล็กๆ แต่อันนี้สีเหลืองชัดเจนค่ะ แต่ไม่ถึงครึ่งดอกนะ ไอ้แบบครึ่งดอกก็เคยมีมาแล้วค่ะ นี่คือเสน่ห์ของวันวิสา สวยงามมาก เนี่ยค่ะ กอเดียวกันเขาสามารถให้สีแบบ ให้เราตื่นเต้นได้ตลอดอะ สวยมาก สวยจริงๆเนาะ วันนี้ออกเยอะค่ะ นู่นอีกกอหนึ่ง ตรงนู้นก็เป็นหลายดอกอยู่ค่ะ ประมาณ 4-5 ดอก แต่พิเศษมากเลยคือดอกนี้ เป็นเสน่ห์ของบัววันวิสาค่ะ หนึ่งกอสามารถให้สีได้ เฉดสีเขาจะอยู่ในโซนส้มเหลืองเนี่ยค่ะ ก็ปลื้มใจเนาะคนปลูก เห็นแบบนี้ก็ชื่นชมกันไปค่ะ ชื่นมื่นหัวใจไป สวัสดีค่ะ